สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านครับ วันนี้พบกับโจแจน EP ที่ 183 นะครับ วันนี้ก็ได้พระมา 1 ชุดให้พี่ๆได้แบ่งปันนะครับ หากชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ที่เบอร์นี้ครับเบอร์ 0892141595 นะครับผม นี่ครับมาดูพระองค์แรกเลยนะครับ นี่ครับ พระองค์แรกนะฮะ อันนี้คือจอบหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับ พระองค์แรก นี่คือจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะ เป็น จอบใหญ่เนื้อหา นี่ครับจัดจ้านมากครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับ นี่ ริมฝีปากหนาครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นพิมพ์ สองชายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ จอบเก่าๆเนื้อหาเก่าหลวงพ่อเงินครับรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่เนื้อหาเก่านะครับ ดูนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ เห็นครับ นี่ หูปิงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ ขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับ ผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สองครับรายการที่สอง นี่ครับ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตครับ เนื้อหาเก่าครับ มีมวลสารเนี่ยครับนี่ฮะมีมวลสารอยู่หนึ่งก้อนแล้วก็เนื้อหาเขานะครับ นี่ฮะเนื้อเก่า เนื้อเข้มๆเก่าครับนี่ฮะ นี่สภาพใช้มานะครับ วัดเกตพิมพ์วัดเกต นี่ด้านหลังเนื้อเขาสวยมากครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ฮะสมเด็จวัดเกตนะครับ พิมพ์วัดเกตนี่ฮะ เนื้อหาสวยๆอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่เอา300ครับผม ญาตเปิดที่300 บาทครับรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามครับ นี่รายการที่สามเป็น นี่ฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับ นี่ครับปี17นะครับพระลึกด้วยนะครับ นี่ครับ ข้างที่ระลึกนะครับ เป็น เหรียญพระอุปชาเกิดวัดบางสะพานนะครับ นี่ฮะสวยเหมือนเดิมครับเหรียญนี้นะครับเอา300ครับผม ต่อไปรายการที่ 4ครับ นี่ฮะเป็นเหรียญจอบ หลวงพ่อเงินครับอันนี้พระ เนื้อหาเก่าครับนี่พระน่าจะโดน จมน้ำมานะครับนี่ฮะ นี่ครับ พระน่าจะอยู่ในน้ำโดนจมน้ำมานะครับนี่ฮะ แต่เนื้อหาคนนี้นี่ลื่นๆหน่อยครับแต่ยังเห็นเข้าโครงพระนี่ฮะแข้งตรงนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินครับจอบเล็ก เดี๋ยวดูด้านหลังครับนี่ฮะหูปิงนะครับ นี่ฮะ พระนะครับอยู่ นี่โดนจมน้ำมานะครับนี่ฮะ นี่นะครับ เก่าจริงครับ นี่ฮะจอบรายการที่4ครับเอา300ครับผมจอบรายการที่4จอบเล็กนะครับต่อไปรายการที่5รายการที่5นี่ฮะ อันนี้เป็นช้างแกะนะฮะช้างแกะ แกะด้วยงานะครับ นี่ครับ นี่ฮะ เก่าจริงนะครับนี่ครับ นี่ครับลองหาข้อมูลดูนะครับนี่ฮะช้างแกะ น่ารักมากครับนี่ฮะ นี่ครับ น่ารักนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้แกะได้สวยครับ เอา300แล้วกันครับผมรายการที่5นะครับช้างแกะ ต่อไปรายการที่6ครับ รายการที่6รายการที่6นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จรายการที่6นะครับ นี่ฮะ เนื้อหาจัดจ้านมากดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ นี่ฮะเนื้อเน่าๆนี้ครับนี่ครับ เนื้อหนึกนุ่ม ดูนะครับเม็ดมวลสาร ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแกร่งๆมีมวลสารนี่ฮะก้อนมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเนื้อเข้มนี้ครับ นี่ฮะเม็ดมวลสารเยอะเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับนี่ด้านหน้านะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จนี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับนี่ครับ เข้มสวยลึกคมชัดครับรายการที่6ไปรายการที่7ครับผม รายการที่7อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เนื้อหาเก่ามากนะฮะ ที่จ้าเลยนะครับพระค่อนข้างน่าจะ ใช้มาครับนี่ฮะ ใช้มาแบบสภาพแบบ ลื่นเลยนะครับ นี่ฮะนี่คือใต้ฐานนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับด้านข้างนะครับ มีใบหน้านะครับ นี่ฮะเก่าจริงครับภาพนี้นี่ เก่ามาก นี่นะฮะ เอา300ครับผมรายการที่7นะครับ300 บาทนะครับ นี่ฮะ รายการที่7นะครับ300ครับผม ต่อไปรายการที่8รายการที่8นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นชินราชเจ้าพระคุณสนนะครับวัดสุทัศน์นี่ฮะเป็น ชินราชครึ่งซีกอันนี้เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับดูนะครับนี่ฮะได้มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ดูตามซอกลึกๆนะครับพระมีค่อนข้างมีความคม นี่ฮะคมชัดนะครับด้านข้างมีร่องรอยการแต่งตะไบนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็มีร่องรอยการแต่งตะไบนี่รอยยุบของโลหะนะครับการเท แต่งนะครับอันนี้พระโอ้โหดูง่ายจริงครับนี่ฮะ นี่นะครับชินราชครึ่งซีกนะครับ วัดสุทัศน์เจ้าคุณสนนะครับนี่ครับ นี่ครับลองแคปรูปหาข้อมูลดูนะครับ เจ้าพระคุณสนวัดสุทัศน์ นี่ครับผม นี่นะครับ สวยงามครับผ้านี้ นี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างเก่าเห็นไหมครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับเจ้าคุณสนนะครับผม นี่รายการที่8ครับต่อไปรายการที่9ครับรายการที่9นี่ว่าครับ นี่ฮะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ ดูใบหน้าดูหน้าตานะครับริ้วจีวรคมๆลึกนี่ฮะ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับ ครับความเก่าคมลึกนะครับใต้ฐานนะครับรอยช่อให้เห็นชนวนครับ นี่ฮะ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ วนตึ๊บเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา300 บาทนะครับนี่ฮะ300 บาทรายการที่9ต่อไปรายการที่10ที่10นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระปิตา หัวเข่านะนะครับน่าจะเป็น นี่ฮะ ลูกศิษย์ครับผม นี่ครับ นี่นะครับผมมีจานด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นลูกศิษย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ ไม่ทราบที่จริงๆครับนี่ฮะ นี่ครับ เลี่ยมเก่าอย่างนี้ครับเอา300ครับนี่ครับมีจานด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจาน นี่ครับ จานองค์พระ เนื้อตะกั่วเก่าครับเลี่ยมนี้ครับเลี่ยมโบราณครับ นี่ครับขออนุญาตเปิดที่เอา300 บาทนะครับรายการที่10นะครับผมต่อไปรายการที่11ครับ11นี้เป็นนี่ฮะผ้าปิดตาครับมีทองเก่าๆนี่ฮะ แล้วหลังเป็นยันกระบองไขว้อย่างนี้ฮะ อันนี้พี่ๆในทราบที่นะครับจัดไปครับนี่เนื้อเก่าๆแห้งนี้ฮะนี่ฮะ เก่าแห้งแก๊กเลยนะครับ มีทองฝังอยู่ตามซอก นี่ฮะยันกระบองไขว้ นี่ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับ เนี่ย ดูนะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยไป300 บาทนะครับรายการที่11นะครับนี่ฮะ ต่อไปรายการที่12 12เป็นสมเด็จนะฮะเจดีฮะ นี่ทรงเจดีนะครับเก่าๆนี้ฮะนี่ฮะ ดูนะครับ ธรรมชาติมากดูเนื้อหานะครับทรงเจดี นี่ฮะเก่าจริง ให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่าอย่างนี้ฮะ นี่ แกร่งหนึกนุ่มนะครับ นี่ฮะ เอา350ครับรายการที่12ต่อไปรายการที่13ครับผม13รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ฮะ เป็นพระพิมพ์สภาพใช้มานะครับดูนะครับ นี่ครับ นิ้วจีวรคมนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาเก่า นี่ฮะร่องรอยการ ตบหรือช่อนะครับนี่ครับ นี่เอา300ครับผมรายการที่13นะครับ นี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงินขออนุญาตเปิดที่300 บาทครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ14เอานี่ดีกว่าครับ14เป็นนี่ฮะจอบ นี่ครับ จอบหลวงพ่อเงินครับ อ้วนตึ๊บเลยนะครับนี่ฮะพิมพ์สวยๆนี่ครับด้านหลังนะครับนี่หูปิงนะครับ นี่ฮะปิง โค้งมาแปะที่ด้านหลังนะครับเป็นรูปรอยหูปิงดูดนะครับ นี่ครับ นี่ครับจอบหลวงพ่อเงินครับจอบเล็กนะครับ นี่ฮะ นี่เอา300ครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่4ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อในกุฏนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อในกุฏ พระประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นหล่อปั๊มอันนี้พระดูง่ายสบายตานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆนี่ครับนี่ฮะสภาพ อันนี้ ขออนุญาตเปิดที่350นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับรายการที่15ต่อไปรายการที่16นี่เป็น พระเศียรแหลมหลวงปู่บุญเนื้อดินนะครับนี่ฮะ พระสวยเดิมเลยนะครับ เศียรแหลมหลวงปู่บุญ นี่ฮะเนื้อดิน นี่ครับ มีร่องรอยนิ้วมือด้วยนะครับนี่ครับ นี่ฮะ เอา ขออนุญาตเปิดที่350ครับรายการที่16ต่อไปรายการที่17นะครับ อันนี้เป็นหนุมานหล่อโบราณนะฮะหล่อโบราณ อันนี้เคลือบลักแล้วก็ลงทองอีกทีนึงครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเป็นหล่อโบราณเก่าจริงเนี่ย เคลือบทองเก่าไว้เลยนะครับ นี่ฮะ ลงรักปิดทองนะครับอันนี้ นี่ฮะรูปหล่อหนุมานหล่อโบราณเก่า นี่เอาไป300บาทนะครับรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ18เอานี่ดีกว่าครับนี่ฮะ18นี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ร่องตาเป็นกีบลึกเลยนะฮะนี่ฮะ แล้วนี่ครับ นี่ฮะ สวยเดิมครับอันนี้ ดูเนื้อหานะครับ เก่าจริงห้องนี้ ดูครับริ้วจีวรลึกๆนี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมนะครับสวยงามครับเสียนเป็นบาทเลย ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการ แต่งช่อนะครับนี่คือหลวงพ่อเงิน นี่ฮะ นี่ครับ เอาแบ่งปันครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่400บาทนะครับนี่ฮะ รูปหล่อองค์นี้นะครับ นี่ครับ อนุญาตเปิดที่400บาทนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ รายการที่18นะครับต่อไปรายการที่19ครับ19นี่เป็นชินราชนะฮะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะฮะ อุดกิ่งใหญ่นะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อเก่า นี่ฮะหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ นี่มีนะฮะร่องรอยกัน นี่ฮะ ตามซอกลึกๆนะเนื้อหาค่อนข้างเก่าครับนี่ฮะ นี่ครับใต้ฐานนะครับอุดกิ่งฮะเห็นไหมครับ กิ่งใหญ่ตบด้วยตะไบนะครับนี่ครับ ชินราชหลวงปู่เผือกเอา400บาทนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ400รายการที่19ครับต่อไปรายการที่20นี่ครับ20อันนี้เป็น นี่ฮะเป็นพระสมเด็จครับ หลวงพ่อเชื้อวัดสะพานสูงนะครับนี่อาจารย์เชื้อนะครับ นี่ฮะ อาจารย์เชื้อวัดสะพานสูงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับจะมีการกดลายเซ็นด้วยว่าเป็นอาจารย์เชื้อนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ สมเด็จเก่านะครับเนื้อหาเก่านี่ ดูนะครับ สวยงามครับนี่ฮะ นี่ครับ พระนาเก็บนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยเดิมๆเลยครับอันนี้เอา350ก็แล้วกันครับเอาสมเด็จดูง่ายๆครับสวยๆอย่างนี้ ต่อไปรายการที่13ครับ13 21ครับรายการที่21นี่ฮะ รายการที่21 เป็นพระเนื้อดินครับพระโป้ครับผมพระโป้ กุวัดบางกระทิงนะครับ นี่นะฮะ พระโป้นะครับกุวัดบางกระทิงนี่ดูเนื้อหาเก่าครับ นี่นะครับ ดูนะครับ พระโป้นะครับพระโป้เนื้อดินนี่ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมนี่ครับ ขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทครับพระโป้ กุวัดบางกระทิงนะฮะต่อไปรายการที่22ครับ22นี่เป็นหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดนี่ฮะ หลวงปู่ทวดบางคนก็บอกว่าเป็นอาจารย์นองครับแต่ผมดูเนื้อหาเก่านะครับเนี่ย นี่ครับพี่ๆในทราบที่ครับดูแล้วแบบ รู้ที่ทราบที่จัดไปครับนี่ฮะนี่ คนมีรูด้วยนะครับใต้ฐาน ดูเนื้อครับเนื้อเขานี่สุดยอดครับเนื้อหา นี่ฮะ บางคนก็บอกวัดโพท่าเตียนนี่ฮะ นี่ครับ เนื้อละเอียด เนื้อว่านเก่าเลยนะครับ นี่ฮะเอาแบ่งปันเอา400 บาทครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะ400 บาท นี่นะครับ รายการที่22นะครับปู่ทวด400 บาท ต่อไปรายการที่23อันนี้เป็นพระพิมพ์ สมเด็จวัดเกตนะครับนี่ฮะมาพร้อมกรอบนี้เลยนะครับ นี่ฮะจะให้ดูนะครับ ดูเนื้อหาเขานะครับนี่ฮะ เนื้อหาข้างเก่านะครับนี่ครับ ไล่ไปเลยครับนี่ครับฐานคมๆนูนๆชัดๆอย่างนี้ฮะนี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับเนื้อหานะครับเก่าหนึกนุ่มเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ ผมกรอบเลยครับ อันนี้ขออนุญาตเปิด350นะครับผม รายการที่23ต่อไปรายการที่24ครับ24เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระปิดตาพิชัยนะครับนี่ฮะ นี่เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับ นี่นะฮะปิดตาพิชัยนะครับ นี่นะครับผม เนื้อหาน่าจะเป็นเนื้อผงเก่าครับ นี่ฮะปิดตาพิชัย นี่นะครับ เนื้อเก่าครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่24นะครับปิดตาพิชัยนะครับ ต่อไปรายการที่25ครับ25นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ อันนี้เป็นพระนี่ฮะ เนื้อหาเก่าจริงครับ นี่ฮะ พระออกลายมุ้งเลยนะครับ นี่ฮะดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ พระ ดูง่ายเลยนะครับนี่ เก่าครับนี่ครับ ตะเข็บนะครับนี่ครับ พระน่าจะค่อนข้างใช้มาเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ โอ้โหเนื้อ ตับเลยนะครับนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ ดูนะครับ สวยงามครับนี่ฮะ นี่ เป็นพระ นี่ครับตะเข็บ ดูตามซอกให้ มีน้องลายรอยลายมุ้งลายอะไรที่เขาบอกกันนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับเนื้อหา นี่ครับรายการที่25ครับนี่สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ครับหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ สภาพครับตามสภาพนะครับผม นี่ฮะเก่าจริงครับนี่ครับ เอา400 บาทนะครับรายการที่25นะครับผม หลวงพ่อเงินรายการที่25 400 บาทต่อไปรายการที่26ครับอันนี้นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูดีกว่าครับ เป็นพระ นาคปก พระนาคปกนะครับ นี่ฮะมาพร้อมกรอบ นี่ครับ นี่ฮะ พระนาคปก นี่ครับผม น่าจะเป็นหลวงปู่ใจวัดเสด็จหรือเปล่าครับนี่ฮะ นี่หลังยันงี้ครับนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับนี่ฮะเนื้อหาเก่า ดูนะครับนาคปก ดูนะครับ เห็นไหมครับเนื้อหา ค่อนข้างเก่านะครับ นี่ครับ มียันข้างหลังนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่เอา300 บาทนะครับนี่ฮะ นาคปก มาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะขออนุญาตใส่ไว้ครับ นี่ครับรายการที่26นะครับ300 บาทครับต่อไปรายการที่27ครับ นี่หลวงพ่อสง่าครับ หลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงนะครับพระราชบุรีนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับนี่พระน่าค้นหาและพระสวยจริงครับ นี่ฮะเหรียญประสบการณ์เลยนะครับ พระหลวงพ่อสง่า นี่ฮะวัดหนองม่วงราชบุรีรุ่นแรกครับ นี่ครับ นี่ฮะวัดหนองม่วง พ่อสง่านะครับ พระครูอนุรักษ์วรคุณนะครับ หรือหลวงพ่อสง่าปี11นะครับวัดหนองม่วงนี่ครับพระสวยเดิมๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับพระสวยจริงนี่ฮะ หนองม่วงนะครับ นี่ครับ ดำปิดเลยนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่500 บาทนะครับนี่ฮะหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงนะครับ สวยเดิมๆนะครับผม ต่อไปรายการที่ 28ครับ28อันนี้เป็น นี่ฮะ พระ ผง พิมพ์ห้าเหลี่ยมครับ นี่ครับเนื้อผงเก่าเลยนะฮะ ดูนะครับ อุ้ยเนื้อ สุดยอดเลยนะครับนี่ฮะเนื้อเก่าจริง นี่ครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมครับนี่ฮะ นี่ครับ เก่าผิวหิ้งเลยนะฮะบ้านๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหา สุดยอดเลยนะครับนี่ครับ นี่เดิน สวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนี่ฮะ นี่ครับเก่าจริงครับ นี่ฮะ นี่ครับขออนุญาตเปิดที่เอา450นะครับผมนี่ครับบางๆเลยนะครับต่อไปรายการที่29ครับ29นี่ฮะ29เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ นี่ฮะสมเด็จปกโพ เนื้อหา ค่อนข้าง หนึกนุ่มมากครับนี่ครับ คมนะครับคมสวยเดิมๆครับนี่ฮะ สมเด็จปกโพนะครับนี่ครับ เราดูนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับมวลสารนะครับมวลสาร นี่ครับ นี่ครับสมเด็จปกโพนะครับ นี่สวยงามครับ รายการที่29เอา ขออนุญาตเปิดที่400 บาทครับ รายการที่29ต่อไปรายการที่นี่ครับ30ครับ อันนี้เป็นงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มครับวัดเจ้าเจ็ดนะครับผม นี่ฮะ เป็นพระสวยเดิมๆครับนี่ครับพระหายากนะครับ นี่ฮะดูนะครับ เก่าจริงครับนี่ฮะหายากมาก ปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ดูนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะเม็ดแร่ผุดขึ้นมาเป็นธรรมชาติเลยนะครับนี่ครับ โอ้ สวยงามครับแห้งเลยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้นะครับ วัดเจ้าเจ็ด หลวงปู่ยิ้มนะครับเอา แบ่งปันเลยนะฮะอันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา450 บาทนะครับผม ต่อไปรายการที่30ครับ30นี่ฮะ30ครับอันนี้เป็น นี่ฮะ พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแกะดูกันชัดๆเลยนะฮะ พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเชยนะครับวัดท่าควาย นี่ครับเพลานี้เก่าจริงครับดูนะครับ จะให้ดูความเก่านะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเพลานี้นี่ฮะ นี่ครับคล้ายๆเหมือนเนื้อผงคุกลักเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วเพลานี้นะครับดูนะขี้ยุงเต้ไปหมดเลยครับนี่ฮะเก่าไม่เก่านะครับ นี่ฮะ อันนี้ขี้ยุงนะครับนี่ฮะ นี่ขี้ยุงนะครับ แล้วเนื้อหาเขานี่สุดๆเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเชยวัดท่าควายครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เก่าจริงนะครับนี่ ดูคราบขี้ยุงนะครับ นี่ฮะ แล้วเก่าไม่เก่านะครับนี่ฮะความเก่านะครับ นี่ฮะปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย เฮ้ยเนื้อหา นี่ นี่ครับความเก่าความเป็นธรรมชาตินี่ครับ นี่ ขี้ยุงเต็มองค์พระครับนี่บ้านๆเลยนะครับสไตล์บ้านนะครับใต้ฐานนะครับ นี่ฮะมีรูเสียบนะครับ อันนี้นะครับหลวงพ่อเชยวัดท่าควายครับนี่ฮะ ปิดตาสองหน้าครับ นี่ครับ ขี้ยุงบานเลยนะครับนี่พร้อมกรอบเลยนะมาอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา800 บาทนะครับผมปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่800 บาทครับโอ้โหดูขี้ยุงนะครับนี่ฮะตามซอกความเก่า นี่ครับรายการที่31 800 บาทครับ ต่อไปรายการสุดท้ายครับรายการที่32นะครับ นี่ครับ นี่รายการสุดท้ายนะครับเป็นพระสมเด็จ สภาพ ถือว่าใช้มาครับนี่ฮะแต่ยัง สุดยอดนะครับ นี่ฮะสุดยอดของความเป็นเนื้อครับนี่ฮะเนื้อธรรมชาติมากครับดูเนื้อนะครับ นี่ฮะมวลสารนะครับดู เป็นพระที่ค่อนข้างใช้มาครับนี่เม็ดมวลสารก้อนๆเลยนะนี่ฮะ ผมจะให้ ดูเลยนะครับขออนุญาตแกะ ดูกันชัดๆเลยนะฮะ นี่แกะมาแล้วนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อเขานะแก่งครับแกร่งและหนึกนุ่มด้วยนะครับนี่ฮะ เนื้อจัดจ้านมากครับ ดูนะครับ พระ ค่อนข้างใช้มาครับแต่เนื้อดูนะฮะเนื้อเน่าครับเนื้อเน่า นี่ฮะ ดูตามซอกครับ พระองค์นี้ ดูนะครับ นะครับนี่คือคราบความเก่าครับนี่ เราดูนะครับมวลสารดูเนื้อนะครับ นี่ฮะ เนื้อจิตจานมากมีเม็ดดำเม็ดแดงเต็มไปหมดครับเม็ดขาวนี่เนื้อเน่าๆครับ นี่ครับเนื้อหนึกนุ่มจัดจ้านมากครับเนื้อจัดจ้าน นี่ครับ ดูนะครับขอบด้านข้างครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ เนื้อ จิตจ้าจัดจ้านมากครับ นี่ครับ อันนี้โอ้โหดูมวลสารนะครับดูมวลสาร นี่ฮะ อันนี้สภาพถือว่าช้ำหน่อยครับนี่ฮะ แต่เนื้อเขานี่โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ฮะเนื้อแกร่งมาก นี่คือสมเด็จนะครับ เอกลักษณ์ของพระสมเด็จ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่นะครับนี่ฮะ แบ่งปันเลยนะฮะ เอา700 บาทนะครับนี่ฮะโอ้โหดูเนื้อข้างหลัง ดูข้างหน้าครับสภาพใช้มาอยู่นะครับแต่ก็ถือว่า นี่ฮะ ศึกษาเนื้อครับผม นี่ครับ นี่ครับ700 บาทครับรายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะ พี่ๆใดนะครับชอบผ้าไหนหรือสนใจผ้าไหนนะครับก็โทรมา ปิดโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์นี้ครับนี่ฮะ089นะครับ214นะครับผมนี่ฮะ1595นะครับ ก็ ทุกรายการนะครับมี บริการเก็บปลายทางหรือพร้อมสะดวกโอนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ